สุ่มเวลาชีวิตเหรอ ลองสุ่มดูก่อนก็ได้ ฮะ แค่6 ชั่วโมงนี่นะ งั้น เอาไปบอกเพื่อนดีกว่า
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะจัดการให้นะ
ตอเฮ้ยตอฮาตอ
นั่นไงมันมาแล้ว
นี่แกขโมยเวลาชีวิตของฉันทำไม
ฉันยังไม่ได้ขโมยเวลาชีวิตของเธอเลยนะ
งั้นมาแนะนำตัวก่อนดีกว่า
ก่อนอื่นฉันขอเพิ่มเพื่อนเข้ากลุ่มนี้ได้ไหม
ได้
Adayo 19. Ada. At haha. 362.
มาแนะนำตัวกันเริ่มจากผมนะผมชื่อโอลี่อายุ 13 ปี
ต่อมาเรานะ เราชื่อลินดี อายุ 13 ปี
ต่อมาก็เรานะเราชื่อช็อกกี้อายุ 17 ปี
เราชื่อ
ชิคเก้นอายุ 12 ปี
นี่ชิคเก้นพูดแทรกเราทำไม
ตอดอาตาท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 าตาตอ
เป็นอะไร
คืองงวเฮอพออาฮาฮาพองงงงงงไปอีนี่มันด่าหนูอะ
จะไปด่าคนข้างล่างนี้ทำไมอะ
เออ เราชื่อจิ๊กซอว์อายุ 14 ปี
ไปเล่นแมปสี่คนกัน
แต่ว่ากลุ่มเรามี 5 คนนะ
ก็ไม่ต้องให้จิกซอเล่นสิ จอยตามมานะ
ไม่เป็นอะไรใช่ไหม
อือไม่เป็นอะไรหรอก
นั้นฉันไปก่อนนะ
โอเค
21 minutes later.
นี่จิ๊กซอมาแชทส่วนตัวหน่อย
โอเค
อย่าลืมอัดเสียงมาด้วยนะ
เคเค
ต้องด่าอะไรกันแน่เลย
ไม่หรอก
แต่ผมคิดว่าอาจจะด่ากันก็ได้นะ
ทำไมเสียงโอริดูแหบแหบ
อ๋อพอดีเราไม่ค่อยสบายอาเสียงก็เลยแหบ
ฮือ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 นี่แกด่าฉันทำไม
ฉันยังไม่ได้ด่าเลยนะ
โกหก และฉันมีหลักฐานด้วย
ฉันขอเตะเธอออกนะ
อย่าเพิ่งเตะเขาทำไมไม่ฟังฝ่ายหนึ่งล่ะฟังแต่ฝ่ายเดียวไม่ได้นะฟังฝ่ายนี้ก่อน
ทำไมเสียงของโอริสุดหล่อถึงแหบแหบอ
ไม่สบายอะก็เลยเสียงแหบ
เรามีหลักฐานนะ ว่าชิคเก้นทำ
นี่มันเสียงปลอมชัดต่อ
เราเชื่อจิ๊กซอว์นะ
พร้อมด้วย
แต่ฉันยังไม่เชื่อแกอยู่ดี
ขนาดหลักฐานชัดขนาดนี้แล้วมึงยังไม่เชื่อเขาอีกเหรอ
ใช่ใช่ นี่เสียงเธอจริงนะ ทำไมเธอไม่เชื่อเราล่ะ
ก็มันเป็นเสียงปลอมไงล่ะ ฉันเลยไม่เชื่อแก
แต่เสียงที่จิ๊กซอว์ไว้มันชัดมากเลยนะ
ใช่ เธอพูดถูก
งั้นมาบอกเวลาชีวิตกัน เราได้ 9,723 ปี
เราได้ 9,361 ปี
สอนเราได้ 2,956 ปี
เรา
เราได้แค่2 วันเองฮือฮือท้องห้ามห้าหม้อ
พูดแทรกหามึงดี
ฮือฮือฮือตอตอตอ
นี่มึงไปด่าเขาทำไม
อีนี่เอาแต่เข้าข้างมัน
ใช่ตอยนี่เอาแต่เข้าข้างมัน
จะบอกเวลาชีวิตที่จริงใน 3 2 1
ฮะ
นี่เธอโกหกพวกเราทำไม
ก็อยากให้มีคนสนใจบ้าง เพราะจิ๊กซอว์ทำอะไรก็ดีหมดไม่เหมือนฉันที่ไม่ค่อยมีใครสนใจเลยก็เลยสร้างเรื่องขึ้นมา เพราะอยากให้มีคนสนใจบ้าง
เราขอเตะเธอออกจากกลุ่มนะ
เราขอ
ในที่สุดตัวร้ายออกไปแล้ว